สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะ อันนี้เลยนะ T R A I Y A สามหกเก้า แอดมา ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว แอดมา ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัว แอดมา ถ้าอยากถามปัญหาอะไร แอดมาเลยนะคะ เออเนาะประมาณนี้ อ่ะ แต้มบุญหนุนนำเรื่องอะไรคุณอยู่ตอนนี้นะมาดูกันซิว่าแต้มบุญเนี่ยหนุนนำอะไร แต้มบุญหนุนนำคุณเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ เช่นเดิม Random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนหนึ่งคนใด ถ้าใครจะตรวจดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานคลิปดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์สัมผัสความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบด้วยนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยว่าแต้มบุญกำลังหนุนนำคุณเรื่องใด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ แต้มบุญกำลังหนุนนำคุณเรื่องใดนะคะ ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิ พลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นตัวคุณ เป็น energy คุณ เป็นพลังงานของคุณนะคะ โอ้ สามถ้วยขึ้นมาเลยนะ โอ้โห แต้มบุญหนุนนำแน่นอนนะ เออ พลังงานของคุณคือสดชื่นสดใส เข้าสังคมเก่งนะ หรือคุณอาจจะทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นกลุ่ม หรือคุณอาจจะแบบช่วงเนี้ยติดเพื่อนก็ได้ หรือช่วงเนี้ยแบบโอ้อยู่กับผู้คนรายล้อม เออแชร์ประสบการณ์กันก็ได้นะ หรือช่วงนี้อาจจะรู้สึกปาร์ตี้สังสรรค์ เออเฮฮาปาจิงโกะก็ได้นะ โอ้นะ เป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานแบบมีกลุ่มคนอะ เออเนาะ พลังงานแบบคนใจดีด้วยนะ ใจดีเข้ากับคนง่าย พูดคุยตกลงเจรจาได้ไปพบปะพูดคุยเจออะไรใครแบบได้หมดอะคุณอะนะ เข้าได้ทุกสถานการณ์ สามถ้วยนะ โออารมณ์ดีสดชื่นสดใสมีความสุขเออนะ โอ้ยพลังงานใครจะได้รับข่าวดีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืมนะ โอ้พลังงานตรงไปต่อเลยนะ แต้มบุญหนุนนำอะไรล่ะ โอ้เนาะ อัตรา ตัวตน อีโก้ เก่งกล้าสามารถ กล้าคิดกล้าทำสู้รุย เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ดุดัน ไม่เกรงใจใคร โอ้ พลังงานดี นะ โอ้เครียด เครียด เครียด ใครเครียด ถ้าบางคนไม่ได้เครียดหรอก แต่นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะอากาศร้อนแล้วรู้สึกปวดหัว เออ อากาศร้อนก็ปวดหัวได้นะ เออนะ หรือว่าช่วงนี้แบบ ดูแบบที่หลับที่นอนหน่อยนะ ดูห้องนอนดูที่หลับที่นอนหน่อยนะทำให้มันโล่งให้มันโปร่งทำให้มันสะอาดบางทีมืดทึบเกินไปที่หลับที่นอนห้องหลับห้องนอนห้องอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะแล้วก็ทำให้แบบพลังงานไม่ดีเคลียร์นะเคลียร์พลังงานห้องนอนเคลียร์พลังงานที่หลับที่นอนหน่อยเนาะจะได้แบบเคลียร์ energy เคลียร์พลังงานลบๆภายในห้องนอนออกบ้างนะเออทำให้มันโล่งมันโปร่งเปิดประตูหน้าต่างให้แสงสว่างให้ลมพัดลมผ่านบ้างเออนะ นะหรือบางคนก็คิดอะไรเป็นสารพัดเลยเนาะบางคนก็แบบ เออนอนนอนหลับแล้วก็ตื่นกลางดึกเห็นไหมแล้วก็หลับยากแล้วทีเนี้ยเออนะหรือบางคนก็มีเรื่องที่ต้องคิดต้องเครียดนั่นแหละนะหรือบางคนก็คือประมาณนั้นแหละอืม อ่ะเป็นอะไรอีกสามไม้เท้า รออะไรอ่ะ คิดถึงอนาคตหรอ อยากวางแผนอนาคต นะหรือว่าคิดอะไรอยู่ นี่ยืนรออะไรอยู่ เออนะกำลังนึกถึงเป้าหมายที่ทำว่าเอ๊ะจะได้ไหมเนาะเออจะสำเร็จไหมเนาะจะเป็นไปดั่งที่ตั้งใจไหมเนาะ อืมจะเป็นไปตามที่ประสงค์ไหมเนาะ จะขยับขยายอะไร มีแผนอะไรวางแผนอะไร อ่ะ เรื่องงานเหรอ โอ้ รอเงิน ลงทุนไปเนี่ยจะสำเร็จไหม อืม หรือว่า ทำตรงนี้มันจะดีไหมมันจะได้ไหมมันจะโอเคไหมผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง เออนะ คือกำลังรออยู่อ่ะกำลังแบบเฝ้ารอดูผลลัพธ์อยู่อ่ะอืมนะแต่ทายให้อ่ะทายให้ผลลัพธ์จะออกมาดีนะ เออผลลัพธ์จะออกมาดีนะคุณจะได้แบบชื่นใจนะคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะ เห็นไหมคือลงทุนไปแล้วว่าลงแรงไปแล้วว่าทำไปแล้วว่า หรือกำลังแบบพิจารณาอยู่ว่าเนี่ยที่ทำไปเนี่ยหรือแบบบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงวางแผนนะอยากจะขยับขยายมี plan อยู่ในหัวและอยากจะขยับขยายอยากจะเออนู่นนี่นั่นอืมทำได้นะดี ดีนะดีโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้วนะ ต้องบอกเลยนะบางคนบอกแม่ถ้าลงทุนไปเนี่ยมันเสี่ยงไหมล่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยลงทุนไปเสี่ยงไหมมันจะขาดทุนหรือจะกำไรล่ะแม่เออนะการบริหารการจัดการต่างๆเนี่ยดีนะดีนะมีโอกาสกำไรอ่ะมีโอกาสได้เออเนาะ อ่ะ สามไม้เท้าเจ็ดเหรียญ สามไม้เท้าเจ็ดเหรียญนะ โอ้เนาะแต้มบุญแต้มบุญแต้มบุญหนุนนำคุณอะไรอีกช่วงเนี้ยโอ้เนี่ยเห็นไหมมันจะดีมันจะสำเร็จอะมันจะเติบโตมันจะก้าวหน้ามันจะพัฒนา เป็นไปในทางที่ดี เออเข้าที่เข้าทางมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสที่จะแบบเออดีขึ้นนะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะโอ้แต้มบุญหนุนนำนะคุณจะสุขสมหวังคุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะสุขสมหวังคุณจะสมปรารถนาคุณจะได้ดั่งใจหมาย โอ้ความสุขจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขคุณจะประสบความสำเร็จเออนะทำอะไรอยู่ล่ะ เนี่ยราชินีไม้เท้าเนี่ยใครกังวลเรื่องการงานไม่ต้องกังวลเลยใครเครียดเรื่องการงานไม่ต้องเครียดเลย นะบอกเลยนะช่วงนี้ เอ่อมีแบบความฉลาดนะแล้วช่วงเนี้ย คือมีสง่าราศีอะนะแล้วสภาวะตัวคุณนั้นเด่นเลยเด่นเลยนะในตำแหน่งหน้าที่การงานความเป็นผู้นำมีความเฉลียวฉลาดมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะหยิบจับทำมันได้ในสิ่งสิ่งนั้นหรือมองอีกทางหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะมีคนส่งเสริม support ช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะพลังงานตรงนี้อืม อ่าพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานราชินีไม้เท้าว่าประสบความสำเร็จ นะประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสเฉิดฉายมีโอกาสที่จะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในเวที่เข้าที่เข้าทางโอตำแหน่งหน้าที่การงานนะลูกน้องบุตรบริวาร นะบริวารดีลูกน้องดีหรือว่าคนในองค์กรก็เกื้อหนุนดีนะมีการถูกช่วยเหลือถูก support สนับสนุนซึ่งกันและกันนะเกื้อกูลซึ่งกันและกันโอ้ยพลังงานดีนะสุขสมหวังสมปรารถนาโอ้ไพ่ Judgment มาไพ่ Judgment มาบอกว่าอะไรล่ะบอกว่าอะไรล่ะไพ่ Judgment มาเนี่ย ก็บอกว่า ดวงเปิด แต้มบุญแต้มบุญมาแล้วเห็นไหม Judgment คือการกระทำบุญกุศลนะกุศลกรรมดีที่คุณได้สร้างได้ทำนะส่งผล ช่วยให้ดวงชะตาเปิดช่วยให้ดวงดีฟ้าเปิดคำพิพากษาจากเทวดานางฟ้าคำพิพากษาจากเบื้องบนนะคะบอกพิพากษาออกมาแล้วนะดวงคุณเปิดนะเจ้ากรรมนายเวรนี่แบบเหมือนกับว่าโอปลดปล่อยอ่ะได้รับได้รับบุญกุศลด้วยแล้วแต้มบุญคุณดีอ่ะแต้มบุญคุณเกื้อหนุนนะโอ้แต้มบุญหนุนนำเรื่องอะไรอีกล่ะสี่ดาบ ใครป่วยใครไม่สบายใครสุขภาพไม่ดี นะอยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่ในช่วงฟื้นฟูอยู่ในช่วงที่แบบ จะหายอะเออนะหรือช่วงเนี้ย ช่วงนี้ฝันแม่น ช่วงนี้ฝันแม่นนะช่วงนี้ฝันแม่นอาจจะฝันอะไรแปลกๆด้วยนะจะบอกให้แล้วฝันแม่นนะช่วงเนี้ยแล้วช่วงเนี้ยคือสี่ดาบคือนิ่งเงียบสี่ดาบคือสมาธิตั้งสตินะ ไพ่สี่ดาบอืมหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะฝันฝันเห็นแบบ คนแบบคนโบราณหรือว่าฝันเห็นคนที่คุณไม่รู้จัก นะหรือฝันเห็นพวกดวงวิญญาณพวกบรรพบุรุษอะไรอย่างนี้ก็ได้คุณอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักก็ได้นะนั้นหมายถึงว่าเป็นสัญญาณดีนะที่เขามาบอกว่าเขาได้รับบุญได้รับกุศลนะได้คุณได้สร้างได้ทำให้หรือว่าอาจจะเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตามาบอกลาคุณก็ได้เออนะมาบอกลาคุณก็ได้โอ้พลังงานดีนะแต้มบุญหนุนนำ แต้มบุญหนุนนำเรื่องอะไรอีกสเปร่งเห็นไหมใครสุขภาพไม่ดีจะแข็งแรงขึ้นนะแล้วคุณจะถูกปกป้องคุ้มครองดูแลจากเทพเทวดาจากแต้มบุญของคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยนะแล้วสุขภาพคุณจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นสุขภาพคุณจะดีขึ้นด้วยนะอ่ะพลังงานดีนะพลังงานความแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาคุณจะเจออุปสรรคคุณจะเจอวิบากเคราะห์กรรมใดๆมาคุณจะผ่านพ้นมันไปได้คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นนะโอ้นะแต้มบุญหนุนนำคุณนะให้ชีวิตของคุณเนี่ยเออเหมือนกับว่าคุณได้เคยผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวนะผ่านความยากลำบากมาแล้วผ่านเรื่องราวสารพัดเหตุการณ์มาแล้วนะต่อจากนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะสามารถจัดการนะกับสิ่งสิ่งนั้นหรือข้ามผ่านปัญหานั้นๆไปได้นะคะโอ้พลังงานแต้มบุญหนุนนำดีมากนะแต้มบุญหนุนนำคุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้ออนไลน์โซเชียลโดดเด่นต่างประเทศโดดเด่นสิ่งที่รอคอยกำลังจะสมหวังสิ่งที่รอคอยกำลังจะสมปรารถนานะมีช่องทาง มีโอกาส เกิดขึ้นมีช่องทางที่ดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินนะสิ่งที่รอคอยมีโอกาสจะได้ด้วยใครรออะไรอยู่นะมีโอกาสจะได้ในเร็วๆนี้นะแล้วก็มีโอกาสได้รับข่าวดีด้วยนะเร็วๆนี้นะบางคนบางคนมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะหรือบางคนก็มีเขาเรียกว่า partner หุ้นส่วน ผู้คนบริวารหรือว่า คู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจอะไรต่างๆอย่างเนี้ยโอ้ดีนะการสื่อสารการสื่อสารการตกลงการเจรจาเป็นไปในทางที่ดีดีลงานมีโอกาสได้ได้รับข่าวดีด้วยในช่วงนี้โอ้ผลบุญหนุนนำนะแต้มบุญแต้มบุญดีนะอนาคตที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น แต้มบุญดีนะแต้มบุญดีนะเออนะเป็นพลังงานที่ดีแต้มบุญดีนะ พลังงานดีมากเลยนะ การงานจะประสบความสำเร็จเนี่ย แต้มบุญของคุณ โอ้ไพ่ The World ไพ่ The World นะ เดี๋ยวขอใส่เสื้อผ้าให้ The World นิดนึงอ๋อต่างประเทศเด่นมากอะนะ บอกเลยต่างประเทศเด่นทางไกลเด่นโซเชียลออนไลน์เด่นนะ แต้มบุญหนุนนำอะไรล่ะไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยคืออะไรล่ะแม่ ความสุขความอุดม ความสมบูรณ์ ครบครัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะไพ่ The World มาใบนี้เนี่ยบ่งบอกเลยว่าคุณแบบจะได้รับข่าวดีมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์นะ ใครรอรอรอข่าวดีทางไกลก็มีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลนะ หรือใครมี plan ที่จะแบบบิน เออนะมี plan ที่จะบิน บินไป แบบดีลงานดีลธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะต่างประเทศเออนะคะ โอ้โดดเด่นนะ โดดเด่นไพ่ The World นะไพ่แห่งจักรวาล Universe ปกปักรักษาคุ้มครองแต้มบุญคุณดี ความเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์ความสุขครบครันกำลังจะบังเกิดในดวงชะตาของคุณ โอ้โห แต้มบุญหนุนนำคุณเรื่องอะไรอีก โอ้ไพ่ The Lover นี่ใครมีแฟนต่างประเทศบ้างเด่นเลยนะ เด่นนะ หรือว่าใครที่แบบคุยกันแบบกับคนทางไกลอ่ะในโซเชียลอ่ะ โอ้นะ โอ้จะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะ หรือช่วงเนี้ย คือช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์ ช่วงนี้อาจจะดูดี ช่วงนี้อาจจะแบบเป็นที่ถูกตาต้องใจหรือว่าแบบ เขาเรียกว่ามีคนหลงรัก มีคนตกหลุมรักอ่ะ อืม เนาะ นะ ถ้าเวทางไกลนี่เด่นมากอะเด่นมากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย หรือทางไกลอะไรอย่างเงี้ย หรือในโซเชียลในออนไลน์อย่างเงี้ยเด่นมากนะ แต่ระวังสแกมเมอร์นิดนึงนะ เออนะ ช่วงนี้มันแบบสแกมเมอร์มันแบบมีคนนิสัยไม่ดีเยอะ <laughs> เออนะ อ่ะ ดูอีกนิดนึง โอ้ทางไกลอะ เนาะ แล้วก็ตามมาด้วยสองเหรียญ สองเหรียญ เขาบอกว่าปัญหาต่างๆมันกำลังจะคลี่คลายนะ ปัญหากำลังจะคลี่คลาย สถานการณ์กำลังจะคลี่คลาย บางคนมีโอกาสได้เดินทาง อืม ช่วงเนี้ย บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือว่าบางคนมีแบบคนทางไกลเดินทางมาหา หรือบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ที่แบบข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเปล่าเนาะ ข้ามประเทศก็ได้เนี่ย อืมนะ บางคนมีโอกาสได้เดินทางแบบนั้นนะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดอะไรอยู่เนี่ยคือหกดาบคือการหันหลังการละการทิ้งนะ การคลี่คลายในสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ทีนี้ไพ่สองเหรียญก็คือบ่งบอกถึงว่าความสภาพคล่อง นะสภาพห้องกำลังสภาพคล่องกำลังจะเกิดขึ้นการปรับการจูนการ balance การแก้ไขการหมุนเวียนอะไรต่างๆจะเริ่มดีขึ้นนะจะเริ่มเป็นไปในทางที่ดีขึ้นความราบรื่นความสมดุลเนี่ยกำลังจะแบบเข้ามานะโอนนะแต้มบุญแต้มบุญของคุณกำลังช่วยคุณในเรื่องเนี้ยนะใครติดใครขัดอะไรอยู่เนี่ยนะแต้มบุญของคุณกำลังช่วยคุณในเรื่องนี้นะ และช่วงเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำคือบุญไง บุญความดีทานบารมีนะกรรมดีต่างๆนะเออนะคิดดีทำดีพูดดีนะสร้างทานบารมีดีมีน้ำใจไมตรีอะไรอย่างนี้มีความเมตตาสูงเนี่ยแล้วคือดวงจะเปิดแต้มบุญจะช่วยเหลือกุศลจะเกื้อหนุนเออนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะคะอ่ะ ขอให้ครูบาอาจารย์เทพพรหมนะวันนี้วันแม่ด้วยแล้วก็พรของบิดามารดาแล้วก็พรของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอให้ดวง ชีวิตเปิดดวงการงานเปิดขอให้ดวงการเงินเปิดขอให้ดวงโชคลาภเปิดขอให้ดวงความรักเปิดขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้ดวงดีเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ